ที่ 2 ของเรานะคะ หลายๆ คนคงคุ้นหูนะคะ มาในชื่อทีมเอตัมมังคลมุตัมมัง2ค่ะ
กับบทเพลงที่มีชื่อว่าคุณได้แต่ใดมาครับ
ขอเชิญรับฟังค่ะ
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณ แหล่งนี้เราคือมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้คนดีจะกว้างไกลณแหล่งนี้ใครที่ไหนดีเท่าเรา ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ และลำดับต่อจากนี้ไป ขอนำทุกท่านมาพบกับทีมงาน เอตัมมังคระมุตตมังสอง ในเวอร์ชั่น ขยับเส้นนิสนิส ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว พวกเราก็พร้อมแล้วเช่นกัน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ โอ้ ละเนอ แม่ดอกสายหยุด บานเช้า แม่ ดอกทองกวาว บานเย็น โอ้ ว่าแม่ ดอกฟ้า ใหญ่นี่น่าสอนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ เธอคนนั้นทำไมถึงสวยอะไรขนาดนี้ เพียงแค่แรกเห็นก็ตกหลุมรัก อยากรู้จริงๆเลยว่าความสวยของเธอนั้นคุณได้แต่ใดมา ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา เป็นสูตรผสมของแม่และพ่อ หรือการปั่นหล่อจากเทวดาแค่แวบเดียวที่ได้มองเต็มตาตำแหน่งนางฟ้ายกให้เธอไปครอง ผิวนวลผ่องในสายตามองแล้วเบิกบาน มีเสียงหวานให้หูดีแล้วยินย่อง ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมรับความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัสด้วยการมองก็ยังแตะต้องได้ถึงความใช่ไหลเกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่น ขอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใคร รู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ โอ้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  อาปฏิโทอาปฏิโท สวยจริงๆคนดีอยากทราบวันนี้ใครเนาะเป็นคู่บุญ ยังพอมีที่ยืนหรือไม่นอกชานหัวใจเพื่อผมมีสิทธิ์ลุ้น ส่งยิ้มมาสมัครชิงใจคุณเพื่อผมมีบุญได้รับจากคุณมาครอง ผิวนวลผ่องในสายตามองแล้วเบิกบาน มีเสียงหวานในหูดีเรายิ้มย่อง ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมรับความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัสด้วยการมองก็ยังแตะต้องได้ถึงความใช่ไหลเกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่น พอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใคร รู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณเกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่นพอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใคร รู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ โอ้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  โอ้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 อาปฏิโทอาปฏิโท พี่มาคอย เช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ขอบคุณครับ
โอ้โห ผมก็ลอง
เอาเหลือ2ทีมค่ะคุณครู
อ่ะ ค่ะเอาเป็นว่าคุณครูขอประกาศรางวัลชนะเลิศของค่ำคืนนี้เลยดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นทีมที่คุณครูไม่ได้ประกาศก็คือทีมที่ได้รางวัลที่ 2 นะคะ สำหรับรางวัลชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งพร้อมหางเครื่องในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย แห่งค่ำคืนนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมอะไรดีล่ะมี2ทีมเลยอะ ทีมเอตัมมังคลมุตตมัง2ค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศในคืนนี้และ
ค่ะ
ทีมที่เหลืออยู่ก็คือทีมวิงวิงได้รับรางวัลที่2นะคะของค่ำคืนนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีให้กับทีมเอตัมมังกลมุตตมัง2ด้วยนะคะ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับทั้ง
วันนี้
4 ทีมนะคะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในค่ำคืนวันนี้และช่วยเพิ่มสีสันของงานเลี้ยงในค่ำคืนวันนี้นะคะทั้ง
ค่ะ
4 ทีมเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 4 ทีมอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ล่ะและรางวัลต่อไปเชิญทีมที่2นะคะทีมวิงวิงนะคะได้รับรางวัลที่2รับรางวัลต่อเลยค่ะ ก็เป็น